สูงต่ำเตี้ยเรี่ยรากดินนะครับ ศาสตร์พระราชาที่เพิ่นบอกไว้ เป็นหยังอยู่สวน คือมักปลูกพืชผสมผสาน เป็นหยังคือบ่ปลูกแต่กล้วย หรือว่าปลูกแต่ข่านะครับ เป็นหยังคือมักปลูกผสมผสานผสมผสานกันนะครับ มันบ่แย่งอาหารกันติ มันบ่เบียดกันบ่ ความเจริญเติบโตเขาบ่ชิงกันขึ้นบ่ เริ่มแรกคุณตาก็จะปลูกระยะห่างระหว่างนี่ก็อยู่ประมาณ 2 เมตรนะครับ 2 เมตรถึง 3 เมตร กล้วยกับข่ากับกล้วยนะครับ คุณตาเฮ็ดแบบนี้ก็คือ ทุกพื้นที่ทุกตารางเมตรนะครับ คุณตาส่งมาใส่ประโยชน์ เวลาหดน้ำรดน้ำนะครับ หน้าแล้ง แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับผม คุณตาก็จะใส่ไปในพร้อมกันนะครับ คือให้ปุ๋ยข่ากล้วยก็ได้กิน มันไหลออกจากข่าไปกล้วยก็สามารถดูดซึมกินได้นะครับ ไหลออกมาทางนี้กล้วยตัวนี้ก็สามารถดูดซึมกินได้นะครับ โดยที่ว่าเฮาบ่เสียทิ้งโดยเปล่าประโยชน์นะครับ คือที่เฮานี่ก็สิได้ประโยชน์เต็มๆนะครับ พื้นที่มีหน่อยไร่ 2 ไร่นี่เฮาก็ปลูกได้พื้นที่โดยเต็มนะครับ แบบนี้นะครับ ถ่ายไปกว้างๆก็จะเห็นว่ากล้วยข่ามีฮอดมะละกอนะครับ คุณตาเฮ็ดนะครับ คือคนเฮาก็กินทุกอย่างที่ปลูกนะครับ ปลูกทุกอย่างที่กิน ใช้ประโยชน์จากพื้นดิน ทรัพยากรธรรมชาติให้คุ้มค่าไหมครับ เวลาเฮาใส่ปุ๋ยใส่รดน้ำจั่งซี้ รดทีเดียวได้ถึงสองอย่าง คุ้มอยู่เด้ครับ สำหรับคุณตาเฮ็ดนะครับ แล้วบัดทีนี้เวลากล้วยเขาใหญ่แบบนี้ปุ๊บ ณ เวลานี้ข่าก็พอดีกับขุดออกขายเป็นต้นพันธุ์ครับ ขอคืนพื้นที่ได้ง่ายนะครับ สูงต่ำเตี้ยเรี่ยรากดินนะครับ ศาสตร์พระราชาที่เพิ่นบอกไว้นะครับ คุณตาก็นำมาปรับใช้กับสวนคุณตา อำเภอโพธิ์ชัย จังหวัดร้อยเอ็ด แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้นะครับ คุณตาใส่อินทรีย์ โอดีออร์แกนิก ซึ่งปลอดภัยกับคนและสัตว์นะครับ ซึ่งก็บ่มีกลิ่นเหม็นนะครับ มีทั้งแบบผงแบบน้ำนะครับ เฮาเลือกแบบผงกับแบบเม็ดนะครับ โทษทีครับ เว้าผิด แบบผงแบบเม็ดนะครับ เฮาเลือกใช้ได้นะครับ จะเอาไปปลูกก็ใช้แบบผง จะเอาไปใส่ตอนข่า หรือว่ากล้วยใหญ่แล้วแบบนี้ เฮาก็ใส่แบบเม็ดได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้แบ่งปันประสบการณ์นะครับ การเฮ็ดสวนผสมผสานนะครับ ให้เกิดมูลค่าในสวนของเฮา สวัสดีครับ